เป็นตาอันนั้น เอองัวงามๆครับ บ่ถึงสองบ่ถึงสามหมื่นเนาะล่ะเนาะงัวเนาะ
ไปสองหมื่นแปด
งัวยังยังตะยังต่ำยังยังต่ำลงมาอีก นี่ครับงัวงามๆตัวใหญ่ๆจังซี่ ยังบ่ทันถึงสามหมื่นอยู่ครับ นี่ครับจัดว่าราคายังถูกอีหลีครับ
หมื่นแปดพันห้า
ตัวนี้สองหมื่นแปดพันห้าเพิ่นว่า
แล้วก็สองหมื่นแปดพันห้าต่อได้
อ๋อราคาต่อรองได้เนาะ
ต่อได้
สอง สองหมื่น สองหมื่น สองหมื่นแปดพันห้านี่ครับ
เอาสองหมื่นนะป้า
สองหมื่นแปดพันห้าเป็นงัวแดง งัวแดงหูยาวครับ นี่ก็เป็นงัวเถิกอีกเถิกหนึ่งครับ เป็นงัวเถิกใหญ่ครับเถิกใหญ่เถิกงามครับ นี่ครับนี่ก็เป็นอีกแม่หนึ่งครับเป็นอีกแม่หนึ่ง ที่ผมได้ย่างมาเห็นครับย่างมาเห็น เป็นงัวแม่ครับเป็นงัวแม่งามๆครับ
สามหมื่นกว่า
สามหมื่นเท่าไรครับ
สามหมื่นสาม
สามหมื่นสาม นี่ครับ งัวขาวตัวนี้ครับ เป็นงัว เขาเอิ้นงัวพันธุ์หยังไง
หมื่นบาทหมื่นบาทสิบ
โอ้โหสายพันธุ์คือกัน นี่ครับ นี่ครับ
บ่เต็มเป็นได
ราคาเท่าไหร่ก็สามหมื่นสาม นี่ครับเพิ่นห้องงัวตัวนี้เพิ่นห้องสามหมื่นสามครับ นี่ครับก็เป็นงัวงามอีกตัวหนึ่งครับ นี่เป็นงัวงามอีกตัวหนึ่งครับก็สำหรับมือนี้ที่ผมในยาง หาเบิ่งหาชมในบอนครับในบอนหรือว่าในตลาดนัดนี่ครับก็สำหรับโซนนี้ครับโซนนี้ก็เป็นโซนเป็นโซนของวัวครับเป็นโซนของวัวครับนี่ ก็ค่อนข้างที่จะคึกคักครับคนก็ แน่นหนาครับทั้งคนทั้งทั้งวัวครับแน่นหนาคือกันครับพี่น้อง งัวงามงัวงามงัวแม่แดง นี่ครับเดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งราคางัวต่อครับพี่น้อง อันแม่นี่เปิดไว้แล้วไหนครับราคาเพิ่น
สามหมื่น
สามห้า
สามหมื่นซื่อ
สามหมื่นซื่อ ราคาสามหมื่นซื่อๆเพิ่นว่าเป็นงัวแม่แดงครับ นี่ครับเป็นงัวแม่แดง นี่ครับ
แม่ม่าน
แม่ม่านม่านพร้อม ได้ได้จักลูกเนาะว่างัวแม่นี่เนาะ
จังหวะนี่ที่ซื้อมาเลย
บ่ ซื้อมาคือกันบ่ฮู้แต่ว่าทางที่แน่ๆงัวกำลังม่านเนาะ
ม่านหกเดือน
ม่านหกเดือนเพิ่นว่า ม่านหกเดือน สูงประมาณเมตรสามสิบครับพี่น้อง ครับความสูงของเพิ่น ซุ่มน้อยๆนี่เด้ ของอีกของ
เท่าไหร่ได้ยิน
สามหมื่นพัน
งัวงาม
งัวงาม
แม่ไข่
เอองัวไม่ใครแล้ววะ กันถามงัวงามแน่กันราคาก็ขยับขึ้นจักหน่อยนึงเนาะก็ตามตามเนื้อตามหนังตามรูปร่างของเพิ่นละ คือกันละกับคน งัวงามๆสวยๆ งัวแม่นี่เปิดไปเท่าไหร่ครับราคาเพิ่น
สองหมื่นกว่าครับ
สองหมื่นเท่าไหร่
เปิดไว้บ่
เปิดไป ราคาห้องนะ
สองหมื่นสอง
สองหมื่นสองเพิ่นห้องสองหมื่นสอง สองหมื่นสอง ราคาเพิ่นห้องไว้สองหมื่นสองครับเป็นงัวแม่ นี่ครับ ครับเป็นงัวแม่ลูกครับ งาม โอ้หูคือกันเนาะ
จ่อยหลายมันสิบ่อ้วน
หู งอน
เลี้ยงลูกก็อุ้มขึ้นโนดตัวแน่นี่ เออมันเอาไปเขาก็เอาไปเลี้ยงดูไม่ได้ไปขาเบิ่งนี่ใส่บือมันนั่นน่ะ
อ๋อ
บือจุน
มันเป็นสะบือจุน
ใส่บือจุน
ก็หูตัวอะไรเนาะ
ไปอันนะ นี่คือกันน่ะยานี่ไปซอยงานก็แห้งหลาย
<laughs> นี่ครับเป็นงัวน้อยหูหูครับ
เอาว่ามองขายด้วย
ครับมาโซนนี่ก็ดังไฟครับดังไฟฝิงกบถีบครับพี่น้อง นี่ครับ
ไม่ได้ร้อยที่
ดังไฟ
คืองัวข่อยอยู่เพื่อน
<laughs> คืองัวอยู่กันแต่ว่า
ท่านมาเนี่ย ว่าคือกัน ข่อยใหญ่กว่านี้หน่อย
<laughs> ผูกข้อล็อกจอกเลย
โอ้ยคือกันครับ
อืม
แม่นไม่ใช่หรอก
งัวลาดได้นี่เนาะ งัวลาดพันปานเฮาเนาะแม่นบ่
บ้านเฮา
งัวแต่พ่อแต่แม่เฮาเนาะ เป็นงัวลาด
ไม่ใช่อีกตัวนี้
ตัวนี้แม่ มันส่งเดียวกันว่า
เวียดบ่เอาหลงมันเวียด เอาแต่มันถือแห้งบ่
ลุกได้หว่าได้
แม่นี่ห้อง
วันเป๋มาจากไหนอีกมึงมึงไปใส่เห็นจักเทื่อ ฮะ ไปยังเงือสะดวก
มาในสิมาจุงกูเจ้านั้นบ่เลยขาย ข้างขึ้นไม่คือ
นี่ครับเป็นงัวแม่อีกแม่หนึ่งครับเป็นงัวแม่ขาวที่ ที่งามอีกตัวหนึ่งครับของมือนี่ครับ เป็นงัวแม่ขาวครับ ก็ ความสูงก็อยู่ประมาณ เมตรสี่สิบครับเมตรสี่สิบ ความสูงของเพิ่นครับเป็นงัว เป็นงัวหูยาว เขางามครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นงัวขาว เป็นงัวขาวขาวตัวสวยๆนี่ครับสำหรับตรงขากันก็เป็นงัวเทิกครับเป็นงัวเทิกอีกเทิกหนึ่งก็ งามพ่อเบิงครับพี่น้อง นี่ครับงามพ่อเบิง เดี๋ยวผมจะจะหาถามราคาน้ำเพิ่นครับ
อันนั้นเสียหน่อยมา
นี่ครับ งัวขาวตัวนี้ครับ เป็นงัว เขาเอิ้นงัวพันธุ์หยังไง
มันบามันบาซิ
โอ้โหสายพันธุ์คือกัน นี่ครับ นี่ครับ
ว่าเต็มเป็นได
ราคาเท่าไหร่ก็สามหมื่นสาม
เออ
นี่ครับเพิ่นห้องงัวตัวนี้เพิ่นห้องสามหมื่นสามครับ นี่ครับก็เป็นงัวงามอีกตัวหนึ่งครับ นี่เป็นงัวงามอีกตัวหนึ่งครับก็สำหรับมือนี้ที่ผมในยาง หาเบิ่งหาชมในบอนครับในบอนหรือว่าในตลาดนัดมือนี้ครับก็ งัวตัวนี้ก็จัดอยู่ในเป็นงัวงามครับ นี่ครับ
ไปเนื้อพ่อ
งัวซื้อเพิ่นมาบ่หรือจังไดงัวซื้อมา
ซื้อซื้อมา
ซื้อมาซื้อเปลี่ยนมือมาเรื่อยคือกันนี่แหละครับอ่า นี่ครับ นี่ครับเป็นงัวงามๆครับส่วนสูงก็อยู่ประมาณร้อยสี่สิบครับพี่น้อง ร้อยสี่สิบเป็นวัวสวยๆ ครับ นี่ หมอนี่อยากหุ่นในจักหน่อยหนึ่งเอออยากหุ่นในจักหน่อยหนึ่งได้หัน <laughs> ระวังเด้อมันอยากหุ่นในจักหน่อยหนึ่งได้หันจะตำหน้าตำหลัง <laughs> มันตื่นคน
ตื่นคนคือว่าไง
เออเออ
มันบ่อยากคน
เออ
เอ้ย
เออ แม่ลูกวะเนาะเพิ่นนี่สงสัยสิแม่ลูกว่ะ นี่ครับนี่ก็เป็นอีกแม่หนึ่งครับเป็นอีกแม่หนึ่ง ที่ผมได้ย่างมาเห็นครับย่างมาเห็น เป็นงัวแม่ครับ เป็นงัวแม่งามๆครับ
สามหมื่นกว่า
สามหมื่นเท่าไรครับ
สามหมื่นสาม
สามหมื่นสามนี่ครับงัวงัวแม่นี่เพิ่นเพิ่นห้องสามหมื่นสามครับ
มันจะแค่ มันจะแค่เนี่ยมันแค่
อ๋อโอ้เป็นงัวงามตัวหนึ่งถือว่าจัดว่าเป็นงัวงามอยู่เนาะ นี่ครับเป็นงัวงามงามเพิ่นห้องสามหมื่นสามครับพี่น้อง
มันจะแค่นี่ งัวเขาเจ้าดอก
งัวงัวเขา
ต่อบดต่ออยู่
อ๋อ
ว่าอะไร
นี่ครับ เพิ่นต่ออยู่ครับเพิ่นวนต่ออยู่พี่น้อง ก็จะแค่แน่จักหน่อยครับ <laughs> เออ นี่ครับโสมหน้าเพิ่นครับโสมหน้าเบิ่งชัดๆครับ เป็นงัวงามๆครับสามหมื่นสาม เป็นห้องสามหมื่นสาม นี่ครับนี่เป็นไก่เป็นอีกตัวหนึ่งครับ งัวงามครับงัวงามแต่ว่าบ่หูบ่เห็นเจ้าของเพิ่นครับบ่หูราคาครับ เป็นวัวสวยๆ นี่ครับ จะขึ้นรถ เป็นงัวดำๆครับเป็นงัวซาโลเล่ครับเป็นงัวซาโลเล่สองตัวครับ น่าจะเป็นแม่ลูก แม่ลูกหรือว่าเป็น อยู่ในสายพันธุ์เดียวกันครับอยู่ในคอกเดียวกันครับพี่น้อง นี่ครับ ก็เป็นงัวขาวครับงัวขาวเป็นงัวในโซนนี้ครับเป็นงัวในโซนนี้ก็จัดว่าอยู่เป็นงัวงามอีกครับแต่ว่าก็บ่ส่วนมากก็จะเป็นงัวบ่ค่อยสูงครับพี่น้อง นี่ครับ ก็ความสูงเพิ่นก็จะอยู่ประมาณเมตรยี่สิบครับพี่น้อง เมตรยี่สิบนี่ครับแม่นี่คือกันครับเป็นแม่ขาวครับ ครับนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับ งัวงามๆสวยๆครับ ใหญ่สูงครับ อยู่ระหว่างเมตรสี่สิบครับความสูงเมตรสี่สิบเมตรสามสิบถึงเมตรสี่สิบครับพี่น้อง ครับนี่ก็เป็นงัวเถิกอีกเถิกหนึ่งครับ เป็นงัวเถิกใหญ่ครับเถิกใหญ่เถิกงามครับ นี่ครับ งัวเถิกนี่ครับ งัวเถิกใหญ่เถิกงามครับ เพิ่นขายสามหมื่นสามหมื่นห้า นี่เพิ่นเอาเพิ่นขายแล้วสามหมื่นสามหมื่นห้าครับ นี่ครับงัวงัวเถิกงัวเถิกงามๆใหญ่ๆนี่ครับ เป็นงัว งัวบ่มีเขาครับพี่น้อง เป็นงัวไม่มีเขา นี่ครับ ครับคือโสมหน้าเพิ่นครับงัวตัวละสามหมื่นครับ นี่ครับ สามหมื่นห้า นี่แหละครับเป็นงัวใหญ่อีกตัวหนึ่งครับงัวเหมาะสำหรับเฮ็ดพ่อพันธุ์ครับ สูง อยู่ประมาณ น่าจะบ่ขาดเม็ดเม็ดสี่สิบครับเม็ดสี่สิบ อยู่ประมาณเม็ดสี่สิบครับ ความสูงของเพิ่นครับ นี่ครับเป็นงัว ใหญ่ๆงามๆแต่ว่าเสียจังเดียวเป็นงัวเขาลุ้นครับ งัวหัวลุ้นงัวบ่มีเขาครับ พร้อมแล้วกีหนังพร้อม นี่กีหนังพร้อมหนังหนังควายหนังงัวเนาะนี่ น่าจะเป็นหนังควายเนาะ นี่ครับเป็นเป็นบรรยากาศครับเป็นบรรยากาศในตลาดนัดยามหนาวครับพี่น้องดังไฟฟิงกับจีหนังกินไปน้ำครับ นี่ครับ เพิ่นทุบหนังแล้วครับก็มาเบิงพามาเบิงบรรยากาศต่อครับนี่เป็นงัวงามอีกตัวหนึ่งครับเป็นงัวงามงัวหูครับ นี่ครับ ตัวนี้ซื้อสูงประมาณ แต่ว่าถ่ายสูงครับงัว งัวแม่นี่ถ่ายสูงครับถ่ายอยากสูงกว่านาครับ นี่ความสูงก็อยู่ประมาณเมตร สามสิบ ห้าเซนครับ นี่ครับนี่อีกแม่หนึงครับนี่แม่ข้างๆกันนี่ แม่ข้างๆกันนี่ความสูงเพิ่นก็อยู่ประมาณ เมตรสี่สิบเซนครับนี่ครับเป็นงัวหู หูยาวครับ นี่ครับ นี่ครับงัวแม่แดงครับแม่แดง หูยาว หัวหลุนครับงัวบ่มีเขาครับงัวบ่มีเขา นี่ครับ เมื่อกี้นี่เจ้าของเพิ่นว่าสองหมื่นสี่ครับนี่ราคาสองหมื่นสี่สูงอยู่ประมาณเมตรสามสิบเซนครับ ครับบริเวณนี่โซนนี่ครับสำหรับบริเวณนี่โซนนี่ครับงัวก็จะมีแต่งัวงามๆครับ นี่โซนนี่เป็นโซนงัวงามครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นงัวแม่ครับเป็นงัวแม่แดง อ้าว
หมื่นแปดพันห้า
ตัวนี้สองหมื่นแปดพันห้าเพิ่นว่า
ตัวนั้นก็สองหมื่นแปดพันห้าต่อได้
อ๋อราคาต่อรองไหนเนาะ
ต่อได้บนเราบ้าแล้วบน
สอง สองหมื่น สองหมื่น สองหมื่นแปดพันห้านี่ครับ
เอาตัวมันมานะป้า
สองหมื่นแปดพันห้าเป็นงัวแดง งัวแดงหูยาวครับงัวงามๆนี่ครับราคาเท่อกันครับตัวนี้ ตัวนี้ก็คือกันครับ นี่ครับตัวนี้ก็คือกัน นี่ครับราคาสองแปดครับ สองหมื่นแปดพันห้าเพิ่นห้องครับ นี่ครับเพิ่นห้อง นี่ครับราคากะ โตงามครับต้นโตงามเนื้องามหนังงามครับกะราคาจะดีขึ้นมาในจักหน่อยครับพี่พี่น้อง นี่ครับ ก็ส่วนมากครับส่วนมากงัวโตซ้ำนี่ครับ โตซ้ำนี่ราคาก็จะบ่ถึงสามหมื่นครับเพิ่นก็จะอยู่สองหมื่นห้าสองหมื่นหก สองหมื่นเจ็ดสองหมื่นแปดก็อยู่ระดับนี้ครับราคางัวครับ ครับ งัวทึกหน่อยตัวนี้ครับงัวทึกหน่อยงามๆงัวทึกกินใบครับ ยื้อกินใบไอ้ ใบพอกครับต้นพอกนี่ครับอันนี้เป็นต้นพอกครับต้นพอกนี่งัวงัวตัวนี้เพิ่นยื้อกินครับ เพิ่นยื้อกินนี่ครับเป็นงัวเทิกหน่อยงามๆครับ นี่ครับ นี่ครับงัวเทิกนี่ก็จัดอยู่ว่าในว่างัวงามอีดีครับเป็นเทิกน้อยๆครับ นี่ครับคู่นี่ผู้ยืนคู่กันนี่ครับตัวน้อยๆครับ เป็นงัวเทิกน้อย งัวเทิกหน่อยงามๆให้ถามราคาหน่อยครับงัวเทิกหน่อยงามๆนี่
สองหมื่นแปด
สองหมื่นแปด
แม่นห้องไว้
นี่ครับ งัวตัวละสองหมื่นแปดพันครับ นี่ครับเป็นงัวเทิกหน่อยงามๆอันนี้เพิ่นได้ จักปีละ
แปดเดือน
แปดเดือนบ่ทันพอปีอยู่ งัวบ่ทันพอปีครับพี่น้อง
เค เอฟ สามหนึ่ง
นี่ งัวบ่ทันพอปีครับ นี่เป็นงัวงามอีหลีครับ งัวงามงามสวยสวย ไปได้กินยาดีแท้ เออ กินใบไม้เป็นแต่เป็นแต่บ่ค่อยเลือกหญ้าปานใดว่าซั่นดอก นี่เป็นตาเลี้ยงง่ายเป็นตาอันนั้น เอองัวงามๆครับ บ่ถึงสองบ่ถึงสามหมื่นเนาะล่ะเนาะงัวเนาะ
ไว้สองหมื่นแปด
งัวยังยังตะยังต่ำยังยังต่ำลงมาอีก
เออต่อได้อยู่ ต่อได้ได้
นี่ครับงัวงามๆตัวใหญ่ๆจังซี่ ยังบ่ทันถึงสามหมื่นอยู่ครับ นี่ครับจัดว่าราคายังถูกอีหลีครับ อืม โอ้แต่ว่าใหญ่ก็สิเขาเขาก็สิบ่บ่ยาวเลยเนาะงัวซุมนี้เนาะ
ก็สิบ่ยาวปานใดดอก
น่าจะเป็นงัวเขาหลุน มาขายประจำบ่ครับ
มาขายประจำ
มาขายประจำอยากฝากเบอร์โทรบ่
แม่นแม่นเบิดแล้วของข่อย
มีเบอร์โทรบ่
มีอยู่
อ่าฝากเบอร์โทรได้ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สี่สี่ศูนย์
สี่สี่ศูนย์
เจ็ดสามศูนย์แปด
เจ็ดสามศูนย์แปด
เออพ่อไทยเจ้าเก่านี่ล่ะ
พอไทย
เออพ่อไทยไม่เจริญ
พอพอไทยยังก็
พ่อไทยวันไม่เจริญว่ะ
พอไทยบันไม้เจริญครับนี่ครับ
เออไทยบ้านเอ็ม
นี่ครับ นี่ครับขั้นถ้าผู้ใดสนใจครับ
คัดสมปองยังอยู่บนม่วง
อืมขั้นถ้าผู้ใดสนใจ เอ่อได้มาเบิ่งคลิปได้หูเบอร์โทรก็โทรมาสอบมาถามเพิ่นครับถ้าสนใจงัวหน่อยงามครับ งัวหน่อยตัวนี้เป็นงัวงามอีหลีครับพี่น้อง เป็นงัวงามๆนี่ครับคันถ้าเพิ่นบ่ทันได้ขายหรือจังได๋ใครสนใจมาเห็นคลิปก็โทรมาถามเพิ่นได้ครับพี่น้อง โทรมาสอบถามว่าขายหรือยังหรือจังไดเรื่องเรื่องมีงัวงามแนวนี้อีกบ่ สอบถามสอบถามได้ตลอดเนาะ
แม่นรอนั้นได้จะรอด
สอบถามได้ตลอดครับ
เบอร์นี่ละโทรมาโหลด
ครับ สำหรับมื้อนี้ย่างไปช่วงใดระยะใดก็จะเห็นกองไฟครับกองไฟ กองไฟที่เพิ่นนะเพิ่นนั่งฟิงไฟดังไฟฟิงครับบรรยากาศก็ ฮอดหน้าหนาวครับมื้อนี้ก็เย็นถือจัดว่าเย็นมากครับ
เอาเนี่ย
นี่ครับ
เจ้าดังโดนซ่องไว้เลยซ่องไอ้หยองมันยังมันจัก
เอ อ นี่ครับ
หยองชาแนล
งัวกัน งัวกันหนาวเพราะงัวเนาะฟิงไฟงัวก็ฟิงไฟ
วิ่งไฟ แถมเสียดต้องค่อยอีก
เออ
ใครไล่สดไว้ยังนี่
เออไปลง YouTube ครับบ่ได้ไล่
ใครคลิปอ่ะ
ถ่ายคลิปเอา
ใครเนี่ยราคาหมื่นห้าพันห้า
อันนี้เขาได้ก็
หมื่นห้าพันห้า
หมื่นห้าพันห้า
กันดวงทางจมหน่อยน้อยนึง
หมื่นห้าพันห้านะ นี่ครับ
หมื่นห้าพันห้องก็ได้
เออ หมื่นห้าพันหมื่นห้าพันห้า ราคาต่อรองครับ
ขายยืนเพียงครับว่า
นี่ครับ ได้มาจากตัวครับได้มาจากตัวตัวเดียวนี่ล่ะที่
ตัวเดียวตัวเดียว
นี่ครับ เออ
ตัวกัน
อ๋อ
ผู้ว่าจักกันนี้ก็ว่าจักไปบอกว่ามันในห้อย
แมนครับแมน
หยองไม่ว่าจักไอ้หยองมึงยี่ละซ่องเจ้ามันจังกันไป
อ๋อครับ
ราคาเปิดไว้หมื่นห้าพัน
อ่า
ต่อได้นิดหน่อย
ครับผม นี่
อย่างนี้มองเดียว
นี่ครับ
ไปลงไป
ราคา
ไปข้อไปแต่ข้อแต่ข้อร้อยหนึ่ง
หมื่นห้าพันห้าเป็นราคาต่อรองได้เพิ่นว่า เออนี่ครับ ครับลูกซองจมเนี่ยครับพี่น้องนี่ครับ
นาประกันทุกครั้งจมให้ร้อยหนึ่ง
เออ
ราคาเปิดด้วยหมื่นห้าพันห้าต่อได้
ครับ
มองขายหมื่นสี่พันห้าจบข่าว
ครับ อ๋อมอง
บอทรงเด้อเบอร์โทรศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์สองสามหนึ่งห้าศูนย์เจ็ดหยองชาแนล
ครับ
ไปโทรมา
ครับขนาดไปสนใจก็โทรมาได้ครับ
อืม
นี่ครับติดต่อเพิ่นมาได้ครับ
ไอ้หยองไอ้หยองโทรมาให้ไอ้หยอง
ครับ
แจ็คไอ้หยองไว้นั่นยูทูบด้วยส่องไอ้หยองชาแนลคอยเบิ้ง ไอ้หยองชาแนลมันนะส่องในห้อย
อ๋อ อ๋อ
เรียกคำนี้มันยังตุกบ่ตัวขายครับเรื่องจริงชีวิตจริง
<laughs>
ตัวขายลุบซื้อว่ามันเป็นง้อทองลุบเดียวคนนี้
ครับ นี่ครับคือเป็นบรรยากาศในตลาดครับเป็นบรรยากาศในตลาดนัดครับมื้อนี้ก็ค่อนข้างที่จะหนาวครับพี่น้อง
แม่ ราคาหมื่นห้าพันห้าห้อง
ค่อนข้างที่จะหนาวครับ
เรื่องจริงว่าได้ตัวไปไทยไป
<laughs> เดี๋ยวผมจะพามาถามราคางัวอีกครับเป็นราคางัว งามๆครับเป็นงัวงามงัวแม่ลูกเนาะ เป็นงัวแม่ลูก งัว
แม่ก็มา
แม่กะม่านอีกบ่
ม่านหกเดือน
ม่านหกเดือนเพิ่นว่า แม่ม่านหกเดือน ลูกลูกผู้ลูกแม่ ลูกแม่นี่ลูกเพิ่นครับ นี่ลูกเพิ่นครับ ครับลูกเพิ่นก็ค่อนข้างที่จะฮู้ครับพี่น้อง ครับ โอ้โหถือจัดว่าหูหูเนาะ ราคาห้องเท่าไหร่ครับตัวนี้
รถโค้งห้องหกสิบห้าครับ
เฮ้ยก็
หกสิบห้า
หกสิบห้า
ยกได้แยกได้
หกหมื่นห้าครับหกหมื่นห้าโคมนี่ครับโคมนี่
ลูกสองกลัวแม่สามกลัวครับ
อืม ลูกเขาได้ก็
ลูกสองหมื่นแปดครับพันเดียว
ครับ แยกสองหมื่นแปด
แม่สามเจ็ด
แม่สามเจ็ดนี่ครับ นี่ครับเพิ่นถ่ายแยก แยกได้เอาทั้งเบิดก็ได้ครับพี่น้องเพิ่นเพิ่นยินดีแยกให้ครับ นี่ครับ
สองในสามชัวร์ๆครับ
เออขันดาขันดาซื้อสองได้สามตัวนี้ ซื้อสองได้สามเพราะว่าแม่ม่านอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นวัวงามงามสวยสวย ได้มาจากคู่หรอ
คู่เดียวครับ
คู่เดียว คู่เดียว เออค่อนข้างที่จะหู้อีที่ไปงัวนี่
โอ้ครับกินเก่ง
อืม เออ นี่แหละครับ ก็เป็นบรรยากาศในตลาดนี่ครับก็ขณะไปสนใจ สนใจก็โทรมาได้มีเบอร์โทรบ่ฝากเบอร์โทรเอา
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
แปดสามแปด
แปดสามแปด
เจ็ดหนึ่งสามสามครับ
เจ็ดหนึ่งสามสาม นี่ครับโทรมาสอบถามเพิ่นได้ครับพี่น้องโทรมาสอบถามเพิ่นได้ถ้าสนใจงัวงัวงามครับงัวคู่นี่ครับเพราะว่าเพิ่นแยกให้ได้ครับ นี่ครับลูกเบิ้งลูกครับ
อยากได้ครับ
นี่ลูกก็ลูกลูกก็ลูกงามๆครับลูกงามลูกคู่ครับ นี่ครับลูก
ผู้ใดเงินถึงก็ยกไปน้ำกันหรอกครับ
นี่ครับ
บ่แพงตะกี้เป็นแสน
เพิ่นยิน เออแฟนอยู่ ครับ นี่เบิ้งครับเบิ้งถ่ายครับ นี่ครับลูกแม่ครับลูกแม่งามงาม นี่ครับ นี่คือแม่เพิ่นครับ นี่แม่เพิ่นครับคันถ้าผู้ใดสนใจครับสนใจ สนใจอยากได้ครับ อยากได้หรือว่าอยากสอบถามก็ตามเบอร์โทรครับตามเบอร์โทรที่ เพิ่นบอกเมื่อกี้นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้โอ้ นี่ครับ เป็นงัวหน่อย นี่ครับโซนนี่ก็จะส่วนมากก็จะเห็นแต่งัวหน่อยครับเป็นงัวหน่อยงามๆนี่หูจักความพร้อมครับพี่น้อง นี่เล่นน้ำข้นพร้อม นี่ครับเป็นความน่ารักของสัตว์ครับพี่น้องสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงที่คนเลี้ยงครับพี่น้อง นี่ครับก็สำหรับการ ย่างตลาดย่างส้มตลาดครับย่างส้มตลาดย่างส้มราคางัวของมือนี่ครับผมก็ได้สอบถามราคางัว ให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งแล้วครับว่าราคาถูกราคาแพงส่ำไหนครับ นี่ครับผมก็ขอจบบรรยากาศ ขอจบบรรยากาศในการถ่ายทำครับในการเดินตลาดส้มราคางัวครับเพียงส่ำนี้ครับก็ไว้โอกาสหน้าครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะจะมาถ่ายทำหรือว่ามาสอบถามราคาให้เบิ่งอีกครับพ่อแม่พี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ครับ ขอจบเพียงส่ำนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพ้อกันคลิปหน้าครับ นี่ครับขอจบคลิปในบรรยากาศงัวงามครับงัวเถิกหน่อยงามๆครับ นี่ครับก็พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
แต่ว่าใกล้อยู่ละ
<laughs> เออ
เอาไปมีรถสีเขาไปที่เขาข้ามหัวก็แล้ว
มีพวกหัวอาหาร